สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาดูรถแทรกเตอร์ครับอิเซกิครับรุ่นนี้ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ครับ ขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ มาดูครับ เสียงนี้ก็คือ ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับนี่เทอร์โบในตัวนะครับ ไอ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นี่ครับ นี่ครับ มาพร้อมกับผานไม่รู้ผานอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นผานห้านะครับ นี่ครับ เสียงหวีดครับ เดี๋ยวมาดู จะทำอะไรครับสงสัยจะเก็บมุมหรือเปล่า นี่ครับ โอ้ เก็บมุมโชว์เลยครับ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ จะจะดันดิน เอ้ย จะไถ นู่นครับ ฝั่งนู้นเป็นคูโบต้าครับ นู่น รถผมก็ไถอยู่ใกล้กันนี่แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ไถสาดดินเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ อ่ากลบดินขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้ เสียงเสียงไพเราะมากครับ อืม ยางน่าจะเป็นยางโอตานินะครับตัวนี้ อือหือ เสียงโบหวานหวานครับรุ่นนี้ อ่ะมาดูครับ ว่าความแรงนะครับ จะ อันไหนจะแรงกว่านะครับ กับ เอ่อ สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ มันก็ตามแรงม้ามันแรงม้าเท่ากันนะฮะ ห้าสี่ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็สี่สิบแรงม้านะครับ รถผมก็ถ่ายอยู่นู่นแหละครับ มองไม่เห็นหรอก แต่ว่าผมเห็นผมก็เลยมาถ่ายดูนะอืออ๋อ โอ้โหดมากครับโหดมาก ดูนะครับ ร้อนๆครับแดด เออโอ้ นี่ครับ สุดโหดครับ อืมยางโอตานี่จริงๆเลย นี่ครับ อิเซกิครับ โอ้ เกียร์นะครับ น่าจะเป็นเกียร์ หนึ่งไฮหรือสองไฮประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โอ้ โอ้นี่ครับ ตอนนี้น่าจะทำเป็นเส้นใหม่นะครับเนี่ย แรงครับ กระทะเป็นรูปดาวเนาะ รูปดาวแบบอ่าคูโบต้า ไอตัว ตัวขยายฐานฮะ นี่ฮะ โอ้ แรงจริงครับ แรงจริง ฮึบ เออ นี่ฮะ วันนี้จะเอาให้คุ้มเลยวันนี้ จะถ่ายให้คุ้มๆไปเลย อึ๊บ อู้แรงครับแรง โอ้ร้อนมากครับ อิเซกิ เอ็น ที ครับ โอ้ มันแรงจริงๆครับมาดูครับว่าตรงไหม โอ้โห ตรงมากครับคุณผู้ชม อืมมาดูข้างหน้าบ้างครับ จะโชว์ความโหดบ้างครับ ฮึบ โอ้โห รถพวกนี้นะครับจูใจเสียงโบมากครับเสียงโบมัน อันนี้มากครับ ไพเราะครับเสียงโบมัน โอ้ม้วนดินด้วย ฮึบอือหือนี่ครับ ปั๊บ นี่คันเดียวในหมู่บ้านครับอิเซกิ นอกนั้นจะเป็นคูโบต้าครับ อืมเรียบร้อยครับหนึ่งเส้น โอ้ตรงอยู่ครับตรงอยู่ นี่ครับ มาดูครับทีนี้เป็นขั้นตอนการไถแล้วฮะ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้กลบไม่ได้ไถซ้อนรอบแรกไปเลยครับปกติเราจะไถซ้อนไปก่อนใช่ไหมก็ไถถมขึ้นมาทีนี้อ่าเราไถถมกลับมาเลยนะครับก็ต่อร่องกันเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะได้พรวนอีกครั้งอยู่นะครับก็ไถแบบไหนก็ได้ครับไม่ซีเรียสครับ แบบนี้นะฮะ มารอดูครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปไม่ได้กล่าวปิดนะครับเพราะว่ามาขับรถก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กเตอร์โดมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนี่เป็น อี พี หน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ